สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำอะไรกันคะ
จะทำเลยโอไอตีกันค่ะ
อ๋อไอติมโอรีโอนะคะ จากคลิปที่แล้วที่เราทำโอรีโอบอลใช่ไหม ก็เลยต่อยอด ว่าจะทำไอติมกินกัน เห็นในคลิปเขาเยอะแยะเลย เราจะลองทำกินบ้างว่ามันจะอร่อยจริงหรือเปล่านะ จะเหมือนไอติมเนสเล่หรือเปล่าเนาะ มาดูกันค่ะ นี่ อุปกรณ์ก็จะมีแค่นี้เลย ไม่มีอะไรมากนะ ก็จะมีแค่ไม้ไอติมกับหนังกระติกแค่นั้น
ผมแกะอันนี้ให้นะก่อน
ได้ได้ได้โอเคโอเค มาเราเริ่มกันเลยค่ะ เอาไปค่ะ เราจะ ผสมนมเนาะ จะทำสองแบบใช่ไหมพี่เนยแบบที่ไม่มีน้ำผึ้งกับมีน้ำผึ้งงั้นเอาใส่น้ำผึ้งก่อน เราจะลองน้ำผึ้งกันก่อนนะ ดูสิ จะรอดหรือไม่รอด อันไหนจะอร่อยกว่ากัน ว้าใส่เยอะมากก็ไม่ได้ มันล้น พี่เนยปิดฝาทีค่ะ แล้วจะเขย่าได้หรือเปล่าก่อน นมน้ำผึ้งของแท้ อันนี้คือนมโรงเรียนนะคะ ที่ได้มาจากโรงเรียน <laughs> แล้วก็ เอามาทำ เราจะมาทำตัวนี้ก่อนได้ไม่เสียเวลาเนาะ นม แยกระหว่างมีเป็นช็อกโกแลตกับครีม นะ เราจะลองทำดูอย่างละสองละกัน อันนี้แบบ เอ๊ะเขาไม่ได้แบ่งมาให้เราอะนี่
แบบทูโทน
ทูโทน สีครบ มา เริ่ม อย่างแรกตัดกันเลย ยินยาดูสิ ยินยาอยากกินไหมเหรอ เราต้องใส่เอ้ยหกนะพี่เนยนะ แค่นี้พอไหม หรือว่าบูว่าไง
ไม่ต้องใส่หรอกนะเดี๋ยวมันจะจืด
ประมาณนั้น เดี๋ยวมันจืดไป ไม้ พี่เนย แกะไม้ แกะไม้
น่ากินอย่างเดียวเลยอะ
เราต้องคนด้วยไหมจ๊ะพี่ป่ะใช่ไหมคน
พี่น่ากินอย่างเดียวเลยอะ
คนนิดนึง เดี๋ยวส่งหนังสติ๊กให้มามีนะคะลูก อันเดียวกันทีละอันค่ะ ทีละอันค่ะ เราต้องยัดขนาดไหนก่อน แค่นี้พอไหม
เพราะเดี๋ยวมันจม
จมนะนี่ไงเราวัดตรงนี้เลย อุ้ยแหล่ง่ายเนาะเป็นคลิปที่ทำง่ายมาก แต่มันจะอร่อยไหมอร่อยก็อีกเรื่องแหละ นี่ พี่เนยเตรียมเลย นี่ตัด อ่ะ เอาอันนี้ก่อนค่ะพี่เนย น้ำผึ้งไว้ที่หลัง อย่างงั้นเดี๋ยวงง พี่เนยว่าพอไหมน้ำผึ้ง ขอดมหน่อย ไม่รู้สึก ถึงน้ำผึ้งเลยขอเอานี่ออกหน่อยแบ่ง แล้วผสมน้ำผึ้งเพิ่มไม่มีกลิ่นเลยค่ะ ไม่มีกลิ่นน้ำผึ้งออกมาเลยค่ะ ชุบ โอเค เราอาจจะได้มาชิมกันตอนเย็น วันนี้พี่เนยสอนเสร็จกี่โมงคะ5 โมงตอนหลัง5 โมงเราค่อยมากินกัน ก็คงแข่งพอดี
สีเปลี่ยน
แล้วสีเปลี่ยนสีเปลี่ยนสีเปลี่ยนดูสีนะ นะมันจะเข้มกว่านิดนึงขอดมหน่อย เอากลิ่นน้ำผึ้งออกละ
อ๋อ
มาเลย ไม่ตัดก่อนเหรอคะอ๋อพี่เนยตัดแล้ว
ชื่อนม
อยู่นมนี่ไง โอ้โหแล้วดูปากเลยค่ะตอนนี้ มอมมากเลยค่ะลูก ไม่เช็ดอย่างนั้นสิแบบพี่ช่วยเดี๋ยวเสื้อผ้าเปื้อนนะคะ ไม่เทและยากคนนะคะ ช่วย นี่ คน
น้อย
คน จะคนถึงไหมก่อน คนผิวๆอะค่ะลูก โอเค มาคราวนี้ใส่ไปเลยใส่ไปเลย แล้วก็มัด อย่าจับไหม จับไว้เดี๋ยวมัดอู้นมหกจับไม่ได้จับไม่ได้นมหกนมหก ใส่จะเยอะไป ก็จะเป็นกลมๆสวยๆอย่างเขาไหมไม่น่านะ
น่าจะเป็นแบบว่า แหลมๆอย่างเงี้ย
แหลมๆ เอาใส่เอาใส่อ่ะเดี๋ยวหกค่ะลูกนี่ไงต้องเอาวาง
เอา เอาวางไว้ด
อ่ะเอาวางเอาวางี ค่อยๆวางนะคะเดี๋ยวหกนะ วางตรงกลางที่มันมีที่ว่างค่ะใช่ นั่นแหละ หมดเกลี้ยง แล้วเราก็จะไปแช่ตู้เย็นในช่องฟรีซนะคะไม่รู้เลยว่ากี่ชั่วโมงเดี๋ยวจับเวลาแล้วเราจะบอกนะว่าประมาณกี่ชั่วโมง ถึงจะแข็ง ทำไมมันมิดอย่างเงี้ยพี่นะพี่โมพี่เนย
นะอยู่ข้างในไง จะได้แน่นๆ
A few moments later.
นี่
นี่
ไง
ได้กินแล้วใช่ไหมแข็งแล้วนะคะตอนนี้ก็ใกล้6 โมงแล้วนะคะถึงจะได้กินกัน มาลองแกะกัน
อันนี้ลองชิมก่อนไหม
เนี่ยลอง
ไอ้นี่อยากเอาสีนี่
แป๊บนึงนะคะทุกคนต้องแกะแล้วเดี๋ยวเราเอากรรไกรตัด
เอาเหลือแรก
ใช่ต้อง
เอา
มามี
กรรไกรตัด
กรรไกรตัดเปลือก
กินสีนี่เอาเหลือแรกพี่บูกินสีนี่
กินสีนี้
พี่นายกินสีนี้ด้วย
อันนี้พี่เนยมัด ไม้จม
นมน้ำผึ้งชัวร์ถ้าหมายจม นี่โอ้โหไอ้เนี้ย
ว้าว
อ่ายา
น่ากินน่ะ
อ่ะเนี่ย นี่ฮะหน้าตาเป็นอย่างนี้เป็นรูปซอง
ว้าว
อ่ะเนี่ยถ่ายรูป
ถ่ายรูปเนี่ยถ่ายรูปก่อน
เนี่ยทำท่าจะ
เอาถุงขึ้นอ่ะเอาถุงขึ้นแบบนี้
หิวแล้วว่า
อ่ะอ้ำเลยย่าลองชิมเลยเดี๋ยวเอามาแกะให้
จารีปาบึน จารีปาบึน
จารีแบบมันคืออะไรอ๋อ
อยากแต่งหน้า <laughs> โอ้โหโอ้โหอร่อยไหมคะไอเนี่ย
เดี๋ยวลองเอาไปให้ป๊าป๊าชิมอันหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นน้ำผึ้งปะ ใช่ปะ
ไม่รู้
ขอมีชิมหน่อยดิย่า
no
ไม่ให้ชิมด้วยอ่ะไม่ให้ชิมด้วย ไม่กล้ากินเยอะ
<laughs> กินเยอะได้ค่ะ เหมือนไอติมถั่วแดงแหละ
เนาะเหมือนไอติมถั่วแดงเลย
อุ้ยมีหัวแดงด้วย
มีได้ไงเล่าไม่ได้ซื้อไม่ได้ใส่นะใส่แต่โอริโอ้นะ
ดูมือ
ไอเนี้ยรู้จักถั่วแดงเปล่า
มีความ
รู้จักเหรอ
ชิมหน่อยนะ
มันแหลกจัดเลย อ่ะพี่บัวไปแท่งนึง
มันแหลกจัดเนี่ย เฮ้ยมันหอมน้ำผึ้ง
เราต้อง รีบแกะนะคะเดี๋ยวมันละลาย
ลองชิม เฮ้ยแต่น้ำผึ้งหอมอ่ะ น้ำผึ้งอร่อยอ่ะ ต้องลองชิมอันที่ไม่ใช่น้ำผึ้งดูว่า
อันไหนก่อนดูไม่ออกแล้ว
เออใช่อันไหนก่อนก็ไม่รู้
ดมดม ดมไม่ได้
ดม
ดมก็ไม่ได้
เราก็ไม่ได้แยกสีไอ้นี่ไว้ด้วยนะ
ยัง
อย่าง
กระเด็นใส่ อร่อยไหมเนี่ย รสชาติเป็นไงบอกเพื่อนๆสิ
หวานไหม
หวาน
หอมไหม ไม่หอม
ไม่
อืม
เหม็นเหรอเหม็นก็ไม่ต้องกินมันนะพี่เนยกินเอง
แล้วมีความเป็นโอริโอไหมคะ
เป็น
สงสัยเราจะทุบแหลกไป ในที่เขาทำกันมันยังมี texture อยู่
พี่เนยบอกแล้ว ไม่มีใครเชื่อพี่เนยเลย
ว้า
บอกไม่ต้องใช้ซ่า บอกบีบเอา
ไม่มันโดนนมมันก็ไอ้นี่แล้วยู่แล้ว
ไม่หรอก พี่เนยเคยทำมาก่อนนะคะ
เราผิด
เชื่อ เชื่อ
ไม่เชื่อฟัง
เรายอมรับผิดก็ได้ วิแต่รูปทรงมันก็สวยอยู่นะดูดิ นะ
อืม
รูปทรงมันก็สวยดีนะ
อีนะอีนะ
KU นี่กินอันนี้หมดก็ดิ
เหมือนกัน
เหมือนกันหมดละค่ะ
อืม หนากิน
ไอ้ที่ใส่ไม่ใส่น้ำผึ้งอ่ะ
มันจะหวานแค่ตรงนี้ตรงนี้จะจืดถ้าไม่ใส่อะ
อันน่าจะหวานน้ำผึ้งแล้วกลิ่นน้ำผึ้งออกมาก ก็คือว่า เราไม่ควรใส่แหละ ที่สุดแล้ว
นี่ลง
อื
อืม
ม อร่อยอร่อยโอเคอยู่นะ
อร่อยเลย
อืม
ทำกินเองก็โอเคนะ
อร่อยไหมคะ อร่อย หวานไหมคะ หวานชอบไหมคะ
อืม
เอา
ต้นทุนแค่
5 บาทโอริโอ้5 บาท
6 บาทค่ะเดี๋ยวนี้6 บาทแล้วค่ะ
6 บาท
เนี่ยทั้งหมดเนี่ยหมดไปแค่120 บาท ที่ทำกันเนี่ย ถูกกว่าซื้อโอริโอกี่อันนะไอติมโอริโออันละ30 บาท
เหมือนกันเลย
แล้วก็จะไปคล้ายๆกันนะคะ
เนาะ เรามาทำกินกัน ลดต้นทุนด้วย อร่อยด้วย
แนะนำค่ะ
แนะนำเลยแนะนำเลย โอเคไหมคะย่าแนะนำไหม
แนะนำ
ย่าชอบแบบใส่น้ำผึ้งหรือไม่ใส่น้ำผึ้ง
แบบไม่สั่งน้ำผึ้ง
ใส่น้ำผึ้ง ผมไม่ก็ว่าหวาน นี่ขนาดหวานจากน้ำผึ้งแล้วนะ เรายังไม่ไหวอะไรอ่ะ หวานมากฝากอะไรคะอินย่า
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องเองได้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ยเป็นกำลังใจให้น้องเอ็นย่าด้วยนะ